จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้จะมาอวยอะไรนะครับ เอาไว้เป็นคลิปที่เพื่อนๆฟังมาแล้วเนี่ยสามารถตัดสินใจได้นะครับ ว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อดีนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาในช่องนี้นะครับ แล้วก็ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับ ผมเองก็ฝากไปกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเปลี่ยนการแจ้งเตือนเป็นทั้งหมดด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปสาระหรือคลิปสอนของผม โอเค ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ ผมพีชจาก iPitch Channel นะครับ คลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปอีกแนวหนึ่งของผมนะครับ ก็คือผมเองเนี่ยได้ไปมีประสบการณ์แล้วกันนะครับ ไปซื้อตัว Mac mini มานะครับ ผมเองเนี่ยได้ไปหาข้อมูลแล้วก็อ่านรีวิวมาค่อนข้างเยอะนะครับ เรื่องของความแรงของตัว ซี พี ยู ตัวนี้นะครับ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยก็เลยขออนุญาตคุณแฟนนะครับ ว่าขอซื้อ Mac สักเครื่องนะครับ ก็เลยเดินไปซื้อนะครับ ไปซื้อ Mac mini มาหนึ่งเครื่องนะครับ ก็สัมผัสความแรงลื่นปื๊ดของมันเนี่ยเลยต้องเฮ้ยเอามารีวิวนะครับ ให้เพื่อนๆได้รับฟังกันดีกว่านะครับ จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้จะมาอวยอะไรนะครับ แต่ว่าเอาไว้เป็นคลิปที่เพื่อนๆฟังมาแล้วเนี่ยสามารถตัดสินใจได้นะครับ ว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อดีนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ โอเคครับ ก็ไปชมกันเลยนะครับ อันแรกเลยนะครับ ก็ผมเองขออนุญาตเอ่ยถึงตัว M.1 ก่อนนะครับเอาละบทเล็กน้อยนะครับ M.1 เนี่ยมันก็คือชิปอันใหม่นะครับที่ Apple นะครับเขาผลิตขึ้นมาเองนะครับ เป็นสถาปัตยกรรม อาร์ม นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเขายังรักกันดีกับ Intel นะครับเขาก็ใช้ชิป Intel มาตลอด ตอนนี้เนี่ยเขาอาจจะไม่ได้รักกันแล้วนะครับ ก็เลิกแยกทางกันนะครับ เลยมาใช้เป็น M.1 ของเขาเองนะครับ คือเราก็มาดูข้อเสียของมันเลยนะครับ คือข้อเสียเนี่ยพอมันเป็น อาร์ม เนี่ยมันเปลี่ยนสถาปัตยกรรมนะครับ ทีนี้เนี่ยไอตัวโปรแกรมทั้งหมดนะครับที่เคย support อยู่กับตัวของ Intel เนี่ยที่เป็นสถาปัตยกรรม เอ็กซ์ แปดสิบหก นะครับ อาจจะมีปัญหาเล็กๆนะครับ แต่ว่า Apple เขาก็พยายามแก้ไขนะครับ นอกจากไอตัวโปรแกรมที่เป็นของ Apple เองแล้วเนี่ย คือเขาเอาให้ support กับตัวชิป M.1 ของเขาเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าอันไหนที่มันจะเป็น Intel นะครับ เขาก็จะมีตัว Rosetta นะครับ ซึ่งตัว Rosetta เนี่ยก็จะเป็นเหมือน Emulator นะครับ จำลองให้เครื่องมันสามารถใช้โปรแกรมที่เป็นสถาปัตยกรรมของ Intel ได้อยู่ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ไปฟังข้อเสียมาก่อนแล้วเนี่ย เราก็มาฟังข้อดีของมันบ้างนะครับ คือชิปตัวนี้นะครับ แรงนะ ผมบอกเลยแรงลื่นนะครับ เล่นเกมได้ตัดต่อดี แล้วก็ราคาไม่ได้แรงมากนะครับ ซึ่งผมก็จะขอแยกความแตกต่างระหว่างตัวเครื่องที่ใช้ชิป M.1 ณ ปัจจุบันนี้นะครับ เดือนธันวาคมปลายปี สองพันยี่สิบ นะครับ ปลายปีของปีแห่งโควิดนะครับ ปัจจุบันนี้เนี่ยครับ มันก็จะมีอยู่แค่ สาม แบบนะครับ ที่ให้เลือกใช้กันนะครับ ก็คือ หนึ่ง เลย MacBook Pro สอง MacBook Air แล้วก็ สาม ก็คือ Mac mini ถ้าเราพูดถึงสเปคมันนะครับ ก็คือต้องจับคู่เป็นคู่อย่างนี้นะครับ ไอตัว Mac mini กับไอตัว MacBook Pro เนี่ย สเปคมันจะเหมือนกันนะครับ ก็คือมีตัว ซี พี ยู แปด core แล้วก็ จี พี ยู แปด core นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัว MacBook Air นะครับ มันก็จะ drop ไอตัว จี พี ยู ลงมาหายไปหนึ่ง core นะครับ เหลือเป็นแค่เจ็ด core นะครับ ถ้าเกิดมองในแง่ของการมีจอไม่มีจอ มันก็คือมีจอก็คือเป็น MacBook Air กับ MacBook Pro นะครับ Mac mini เนี่ยมันไม่มีจอมาให้ ไม่มีจอแล้วไม่มีคีย์บอร์ด ไม่มีเมาส์ ไม่มีอะไรให้เลยนะครับ มีแค่กล่องอันนึง แล้วก็สายไฟอันนึง โอเคครับ เมื่อกี้ก็พูดถึงความแตกต่างของแต่ละแบบนะครับที่มันมีนะครับ ทีนี้เราก็มาดูกันนะครับว่าตัวนี้นะครับเหมาะกับใครบ้างนะครับ หมายถึงตัว M.1 ทั้งซีรีส์นะครับ ข้อแรกเลยนะครับก็คือ เหมาะกับสาวกของตัว Apple นะครับ ถ้าเกิดใครเป็นสาวกตัวยงนะครับ ก็ซื้อไปเถอะ เพราะมันเป็นนวัตกรรมใหม่นะครับ ที่ท่านศาสดานะครับผลิตออกมา ข้อที่สองนะครับ ก็เหมาะกับคนที่แบบอยากจะใช้ Mac สักเครื่องนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้นะครับ ผมมองว่ามันคุ้มนะครับ ราคาไม่ได้แรงมาก แล้วก็เล่นเกมทำอะไรได้ค่อนข้างหลายอย่างนะครับ ทั้งตัดต่อทั้งอะไรเลยนะครับ คุ้มมากๆ อันที่สามนะครับ ก็เหมาะกับคนที่ตัดคลิปนะครับ ต้องออกไปข้างนอกตัดคลิปบ่อยๆนะครับ มาดูกันว่าใครไม่เหมาะบ้างนะครับ ก็คือข้อแรกเลยนะครับ คนที่ใช้โปรแกรมที่ยังต้องใช้สถาปัตยกรรมของ Intel อยู่นะครับ แล้วก็ไอตัว Rosetta มันไม่ support อยู่นะครับ ใครใช้โปรแกรมพวกนี้นะครับ ตัด choice นี้ทิ้งไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องมาอัปเกรดเป็น M.1 นะครับ หรือไม่ก็รอให้โปรแกรมที่เราใช้อยู่อันนั้นเนี่ยมัน support นะครับ ถ้าเกิด support เมื่อไหร่เราก็เปลี่ยนมาใช้ก็ได้อยู่ แล้วก็ข้อสองนะครับสำหรับคนที่เพิ่งซื้อ MacBook Pro ไปนะครับ แล้วก็ยิ่งถ้าเป็นรุ่น สิบหก นิ้วนะครับ ก็ถ้าเกิดใครเพิ่งซื้อไปเนี่ยก็อย่าเพิ่งมาอัปเกรดเลยนะครับ เพราะว่าไอตัว จี พี ยู ของตัวอันใหม่เนี่ยมันไม่ได้แรงเท่า จี พี ยู ของตัวที่แล้วนะครับ ถ้าใครเสียตังค์แพงๆซื้อไปแล้วเนี่ยก็สามารถยังใช้งานต่อได้อยู่นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้แรงกว่าไอ้เครื่องนั้นหรอกนะครับ มันก็ใกล้เคียงกันดีกว่าประมาณนี้นะครับ แต่ก็ต้องเป็นข้อยกเว้นนะครับ ถ้าใครเพิ่งซื้อไปแต่ว่าเป็นคนที่มีตังค์เยอะหรือว่าเป็นสาวกอยู่แล้วนะครับ ก็กลับไปดูข้อหนึ่งนะครับ ก็คือถ้าเป็นสาวกนะครับ ก็เหมาะอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าใครเข้าข่ายว่าเหมาะนะครับ เหมาะที่จะซื้อนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับว่ารุ่นไหนเหมาะกับเรานะครับ ข้อแรกเลยนะครับ ถ้าเกิดใครเป็นสายที่ต้องไปให้สุดนะครับ หยุดไม่อยู่ ฉุดไม่อยู่แล้วเนี่ย ไปเป็น MacBook Pro ไปเลยนะครับ MacBook Pro เนี่ย ก็คือมันยังออกเป็นรุ่น สิบสาม นิ้วอยู่ใช่ไหมครับ เราก็กดบวกทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เอาให้มันแบบเต็มที่ไปเลยนะครับ เป็น สิบ แรม สิบหก กิก แล้วก็อัปเกรดตัว เอส เอส ดี นะครับพุ่งไปให้มันทะลุมิติกันไปเลยนะครับ กลุ่มพวกนี้เนี่ยก็คือเงินไม่ใช่ปัญหาอันนี้นะครับ ก็ต้องเป็นข้อยกเว้นนะครับ มาฟังคลิปนี้จะไม่ค่อยได้ประโยชน์อะไรนะครับ ก็เดินไปซื้อที่ Apple เลยก็ได้ หรือว่าจะสั่งออนไลน์เลยก็ได้นะครับ อันนี้ก็ขอตัดออกไปแล้วกันนะครับ สายสุดเนี่ยมันต้องไปให้สุดอยู่แล้วนะครับ ข้อที่สองนะครับ ก็คือสายที่มือใหม่นะครับ มือใหม่มาใช้ Mac นะครับ ผมขอแนะนำเป็น MacBook Air นะครับ เครื่องเล็กๆนะครับ กระทัดรัด แล้วก็ราคาไม่ได้สูงมากนะครับ ผมไม่ได้เป็นเซลล์อะไรนะครับ ผมเพิ่งไปดูราคามาวันก่อนนะครับ ผมมองว่าเฮ้ยมันก็ได้ เอส เอส ดี ตั้ง สองร้อยห้าสิบหก แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครไม่ได้ใช้งานอะไรเยอะนะครับ ก็คือถือว่าซื้อเป็น Mac เครื่องหนึ่ง แล้วก็มีความลื่น ลื่นแบบลื่นปื๊ด จะเอามาตัดต่อคลิปหรือทำอะไรก็ได้อะวันนี้อยากจะเป็นยูทูบเบอร์หรืออยากจะทำคลิปส่งให้คนนู้นคนนี้อะไรนะครับ เราก็สามารถตัดต่อได้อยู่นะครับ เพราะว่าเครื่องมันแรงจริง โอเค ถ้าอยากจะเล่นเกม MacBook Air ก็เล่นได้นะครับ ไม่ได้ไม่ได้เป็นข้อห้ามอะไรนะครับ โอเคครับ อันที่สามนะครับ สายที่ออกไปนอกสถานที่บ่อยๆนะครับ แล้วก็มีความจำเป็นที่จะต้องตัดคลิปเรื่อยๆ หรือว่าจะต้องใช้โน้ตบุ๊กตลอดเวลานะครับ กลุ่มนี้นะครับก็จะมีให้เลือกอยู่ สอง เครื่องนะครับ ก็เป็น MacBook Air หรือไม่ก็ MacBook Pro นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่ายังมีงบน้อยๆนะครับ ก็แนะนำเป็น MacBook Air ไปก่อนนะครับ ผมมองว่าคุ้มค่าต่อราคานะครับ เพราะว่าไอตัว จี พี ยู ที่มัน drop ลงนะครับ มันทำให้การ render เนี่ยมันช้าลงเล็กน้อยนะครับ คือถ้าเราไม่ได้ตัดคลิปที่มันยาวอะไรเวอร์วังอะไรมากนะครับ ยังไงก็ตามผมก็ยังมองว่าใช้ MacBook Air เนี่ยก็ยังทำงานได้นะครับ มันไม่ได้เหมือนแบบยุคเก่าๆนะครับ MacBook Air อุ้ยเครื่องร้อนอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ชิปใหม่ของ M.1 นะครับ เย็นบอกเลยว่าเย็นมากนะครับ เราเล่นเกมเราทำอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่ได้จำเป็นต้องใช้พัดลมพัดลมอะไรเลยนะครับ คือไอตัว M.1 ที่มันเป็นอ่า MacBook Pro นะครับ มันจะมีพัดลมมาให้ด้วยนะครับ แต่เท่าที่ผมไปหาข้อมูลมานะครับ เครื่องมันเย็นมากนะครับ มันพัดลมมันแทบจะไม่ได้หมุนเลยประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดเป็นคะแนนด้าน จี พี ยู นะครับ ก็มันก็จะ drop ลงประมาณสัก สิบสองอ่าประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะครับ ก็ตีว่าไม่ได้แตกต่างอะไรมากนะครับ เพราะว่าถ้าเราเป็นสายชิลนะครับ เราก็ไม่ได้เล่นเกมอะไรเยอะอยู่แล้วนะครับ คือถ้าเล่นเกมยิงไข่หรืออะไรเงี้ยนะครับ ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ ส่วนถ้าใครที่แบบว่าเป็นสายพกพาต้องไปเดินป่าขึ้นเขาลงห้วย แล้วก็ตัดคลิปอยู่ตลอดเวลานะครับ กลุ่มพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดต้องการความรวดเร็วนะครับ ก็สามารถอัปเกรดเป็น MacBook Pro ได้นะครับ ก็คือเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ หมื่น บาทเนี่ย ก็จะอัปเกรดนะครับ ได้เป็น MacBook Pro มีปุ่มเปิ่มอะไรให้ปรับเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็มีพัดลมมาให้นะครับ อีกอันนึงนะครับ ถ้าเป็นสายคุ้มค่าคิดเยอะนะครับ แนะนำเลยนะครับ MacBook Air นะครับ ที่เป็น M.1 นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นนักศึกษานะครับ เราก็จะมีส่วนลดอีกเพิ่มเติมประมาณสัก สามพัน บาทนะครับ เหลืออยู่ประมาณ สองหมื่น ปลายๆประมาณนี้ครับ ก็จะได้ MacBook Air มาแล้วนะครับ ซี พี ยู ก็ค่อนข้างแรงนะครับ แรมเป็น แปด กิกนะครับ โอเคครับ ข้อถัดมานะครับ ถ้าเกิดใครเป็นสายที่แบบว่าอยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนนะครับ หรือว่ามีจออยู่แล้วนะครับ ก็เป็น Mac mini ได้เลยนะครับ เพราะว่าอันนี้เนี่ยมันไม่ได้มีจอมาให้นะครับ และแถมราคาเนี่ยมันก็แบบอืมถูกมากนะครับ อย่างของผมเองเนี่ยไปซื้อมานะครับ ราคาอยู่ที่ สองหมื่นสองพันสองร้อย บาทนะครับ ผมใช้โปรที่มันเป็นของ Education นะครับ ก็คือลดลงมาเหลือ สองสองสองศูนย์ศูนย์ นะครับ ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบห้า เดือน ได้ผ่อนเดือนหนึ่งประมาณพันกว่าบาท ผมว่าก็โอเคอยู่นะครับ ส่วนถ้าใครเป็นสายตัดต่อที่ต้องออกนอกสถานที่นะครับ ผมก็ได้กล่าวไปข้างต้นแล้วนะครับ ก็คือข้ามไปอยู่ที่ MacBook Pro ไปเลยนะครับ เพราะว่าถ้าต้อง render ไฟล์อะไรเยอะแยะมากมายตลอดเวลาเนี่ย ก็แนะนำว่าไป MacBook Pro เนี่ย มันก็จะคล้ายๆว่าขัดใจน้อยกว่า ก็ถือว่าไปสุดได้ประมาณหนึ่งประมาณนี้นะครับ ก็ราคานะครับก็จะอยู่ประมาณ สามหมื่น กว่าบาทประมาณนี้นะครับ แต่เราได้ทั้งระบบแล้วก็มีความใหม่นะครับ แถมแรงลื่นปื๊ด ผมบอกเลยว่าลื่นจริงๆลื่นแบบ ผมไม่เคยใช้อะไรที่มันลื่นขนาดนี้มาก่อนนะครับ คือใช้เมาส์อันเดิมนะครับ แต่ว่าแบบคือคลิกแล้วมันลื่นไหลมากเลยนะครับ อย่างตัดต่อคลิปเนี่ย เอาง่ายๆนะครับ เปิด Final Cut ขึ้นมาเนี่ย คือปิดโปรแกรมทิ้งไปก่อนทั้งหมดนะครับ แล้วลองเปิดโปรแกรมขึ้นมาใหม่นะครับ ให้มันโหลด library ขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ ถ้าเกิดว่ามาเทียบกันเนี่ยของตัว M.1 เนี่ยแบบเด็ดมากเลย คือแบบคืออาจจะเป็นเป็นเพราะว่า ซี พี ยู กับ แรม หรืออะไรเนี่ยมันเป็นก้อนเดียวกันเล็กๆอย่างเงี้ยครับ มันก็อาจจะแบบทำให้การทำงานมันเร็วขึ้นประมาณนี้นะ ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันว่ามันมันเร็วเพราะอะไร แต่ว่ามันเร็วจริงๆ เปิดมาปุ๊บนี่ทันใจมาก โอเคครับ ก็คลิปนี้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เพื่อนๆลองดูนะครับว่าเราเป็นสายไหนนะครับ เหมาะกับเครื่องนี้หรือไม่เหมาะยังไง ก็ถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาอะไรลองคอมเมนต์ลองพูดคุยกันมาได้นะครับ ที่ใต้คลิปนี้นะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมาก เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อน สวัสดีครับ